แล้วค่ะพี่น้อง สามรอบแล้วจ้า มื้อนี้ นี่สามรอบแล้ว ทำการนึ่งแล้ว นี่นึ่งแล้วยกลง ลงกัน ยกลงแล้ว สุกแล้วจ้ะ เหลืองอุยหุยเลยนี่ อร่อยมากนะคะอ่อนเอลี่ อ่อนเอลี่เลยค่ะ รอมัด นี่พี่น้อง กินเบิดปีกับบ่เบิดพี่น้อง เพียบ มีหอดกล้องวงจรมาได้พี่น้อง ผู้ใดมาลักหน่อไม้เห็นเบิดได้นี่ กล้องวงจรติดกล้องวงจรพร้อม แค่นี้นะคะ